อย่าไปว่าให้หลวงพ่อฤาษีไปทั่วนะครับท่านเป็นพระรหั์นะครับอาจารย์กูไปว่าหลวงพ่อฤาษีตอนไหนกูเคยเอ่ยถึงหลวงพ่อฤาษีเลียงดำเหรอกูแทบจะไม่เคยเอ่ยถึงท่านเลยด้วยซ้ำกูไปไปเอามาจากไหนว่ากูด่าท่านไปเอามาจากไหนใครด่ากูด่าตอนไหนอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกูนะกูไม่เคยด่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มึงไปเอามาจากไหนกูมีแต่เคารพนบนอบต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มึงไเอามาจากไหนกันว่ากูไปด่าหลวงพ่อฤษีกูเนี่ยมีความเคารพนบน้อมต่อหลวงพ่อฤษีอย่างยิ่งตลอด3ปีเต็มกูเดินทางไปทุกวันไม่มีขาดไปกราบสรีระสังขาหรหลวงพ่อฤษีที่วัดท่าสุงตลอดสปีเต็มไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียวกรุงเทพไปอุทัยธานีจะมีขาดก็แค่ขาดวัดท่าสุงแต่ไม่ขาดบ้านสายลม กูถวายสังฆทานทุกเดือนประจําเดือนทุกเดือนกูไปปาทุกเดือนประจําเดือนทุกเดือนตามที่หลวงพ่อท่านเมตตาสั่งสอนกูไม่เคยไปด่าว่าท่านไม่ด่าท่านตอนไหนมึงอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกูนะเดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากมึงให้พวกมึงเนี่ยมันสันดานชั่วจะยัดเยียดให้กูเลวซามต่ำช้าให้ได้กูไม่เคยด่าพระก็จะให้กูด่าพระให้ได้ มันเป็นโลกอะไรกันนะฮะพวกมึงมันสันดานอะไรกันเนะะี่ยฮะพยายามจะล้มกุลงให้ได้เลยใช่ไหมพยายามกูจะสสยกุลงให้ได้เลยใช่ไหมมันเป็นปัญญาอ่อนอะไรกันโลกประสาทจริงๆไอ้สันดานพวกนี้เนี่ยเลวชั่วนี่ไม่เคยจะคิดพิจารณาอะไรเลย เขาเอาเรื่องที่อาจารย์บอกว่าสร้างพระศสอบปิดอบายยมูไม่ได้ไปโยงกับหลวงพ่อฤาษีกูไม่ได้พูดถึงหลวงพ่อฤาษีเลยอีคนที่พูดนี่ก็ปัญญาอ่อนกูไปพูดเอ่ยชื่อหลวงพ่อฤาษีตอนไหนกูไม่เคยเอ่ยเรื่องพระศรสอบกูคบ يع, คเคยพูดไหมกูเคยพูดตอนนั้นมันมีคนมาเถียงมันมีคนสอนเยอะมากเรื่องพระศรีสอบแล้วบอกว่าไม่ต้องไปอบายไม่ต้องไปนรกแต่กูไม่ได้พูดถึงหลวงพ่อฤาษีกูพูดถึงอีคนที่พูด หลวงพ่อฤาษีท่านพูดท่านอธิบายขยายความต่อไปอีกมากมายแต่มันมีคนยกตัวอย่างก่อนหน้านั้นเนี่ยมันนำมาพูดว่าสามารถปิดอบายได้เลยหลวงพ่อท่านไม่เคยพูดแบบนี้แต่พวกมึงน่ะตัดคําพูดท่านออกมาพูดแล้วก็มากล่าวหาพวกมึงน่ะฟังหลวงพ่อไม่ได้สบจับไปกระเดียดท่านพูดตอนไหนว่าสร้างหน้าตัก4ีสอกปิดอบายภูมิได้ใครสอน ไหนหลวงพ่อฤาษีสอนพูดตอนไหนไปหามาสิมึงเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษียังไม่เข้าใจคําสอนท่านด้วยชวะท่านตกกาสื่อสารอะไรโง่แต่อวดฉลาดพยายามจะให้กูไปด่าทอต่อว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์กูไปด่าท่านตอนไหนกูมีเจตนาในการด่าเลอกูด่าอีคนที่เอาออกมาสอนต่อจากหลวงพ่อตังหากมันสอนมั่วมันสอนผิดมันแอบอ้างชื่อหลวงพ่อ ว่าหลวงพ่อให้สร้างหน้าตักสี่อกแล้วจะปิดอบายไม่ต้องไปนรกเ่าหลวงพ่อสอนอย่างนี้เหรอไหนใครมั่นใจว่าหลวงพ่อสอนไปเอามาหลวงพ่อท่านสอนสร้างหน้าตากักสี่อกเป็นความเห็นของท่านในการสอนเป็นกุศโลบายของท่านในการสอนให้คนรู้จักมีพุทธานุสติ แล้วท่านบอกว่าปิดอบายปิดอบายในขณะไหนปิดอบายในขณะนั้นเพราะอะไรใจมึงขณะนั้นเป็นกุศลก็ในขณะที่มึงกําลังระลึกนึกถึงพระพุทธรูปมึงนึกถึงพระพุทธเจ้าเมื่อมึงนึกถึงพระพุทธเจ้ามึงจึงน้อมใจไปเพื่อกุศลเมื่อมึงน้อมใจเพื่อกุศลมึงย่อมปิดอบายในขณะชั่วขณะหนึ่งแต่เมื่อมึงกลับมาคิดอกุศลมึงก็ไปนรกเหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่หลวงพ่อท่านสอน แต่มึงดันเอามาแอบอ้างกันว่าการสร้างพาระหน้าตักสี่อกแล้วปิดอบายเลยไม่ต้องตกลกตลอดชีวิตเนี่ยมึงกล่าวตู่คำครูบาอาจารย์ด้วยคำไม่จริงแล้วเอาคำเหล่านี้มาใส่ร้ายป้ายสีกูว่ากูด่าหลวงพ่อหรือสีลินดังทั้งทั้งที่กูมีความเคารพนบนอมต่อหลวงพ่ออย่างยิ่งพวกมึงน่ะมันชั่ว มึงดูสันดานคนในสังคมทุกวันนี้กล้าใส่ร้ายป้ายสีคําไม่จริงต่อคนแล้วมึงจะไม่กูด่าว่าชั่วได้ยังไงมึงเอาคําครูบาอาจารย์ไปตีความผิดผิดพลาดพลาด,ดนี่แหละเรียกว่าชั่วมันชั่วสิ้นดีใส่ร้ายป้ายสีกูถึงขั้นเอาคําครูบาอาจารย์มาแต่งใหม่แล้วมากล่าวตู เพื่อจะโจมตีกูโอ้โ oh, หสุดยอดคนจริงๆคนที่ไปนรกคือพวกมึงไม่ใช่กูมึงนั่นแหละนรกแอบอ้างคำครูบาอาจารย์มาตีกูให้จมอย่าชนะกูบอกก่อนนะอย่าทีเดียวเชียวนรกนะักเกาะกระบาพวกมึงยังไม่รู้ตัวแอบอ้างคำสอนครูบาอาจารย์เอามาใส่ร้ายป้ายสีคนมันใช้ได้เหรอทุเล่จริงๆเลยพวกนี้นี่นะ มันชั่วสิ้นดีมึงบอกกูด่าหลวงพ่อฤาษีมึงดูนี่มึงแหกตาดูนี่ มึงแหกตาดูมึงดูกูถวายที่กี่องค์กูไปกับพี่คนหนึ่งคนจีนร่วมบุญกันทุกเดือนถวายกันทีนึงไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งตีองคต่อกี่องค์มึงดูกูปล่อยปลาทีหนึ่งกี่ตัวทําตามคําสอนหลวงพ่อฤาษีเลิ่งดํามึงดูมึงบอกกูดูถูกเหกียรตยามหลวงพ่อฤาษีไปเอามาจากไหนกัน มึงดูกูปล่อยปลาสวายเนี่ยอพ่อหลวงพ่อสอนว่ารายการปล่อยปลาจะช่วยต่ออายุหรือทําให้อายุตัวเองเนี่ยตายตามอายุไขในเวลานั้นกูเชื่อแบบนี้กูก็ทํา มึงดูปลากี่ถังเอามึงแหกตาดูน่ะมันใส่ร้ายป้ายสีคนนี่ชั่วจริงๆเก่งมากเลยในการใส่้ายป้ายสีคนอื่นด้วยคำไม่จริงมึงดูนี่อ่ะ สารพัดท,ที่จะทำแต่บอกว่ากูด่าหลวงพ่อมีอีกมากมายิี้เกียดให้ดูนะ